สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
ับ
ครับ
กลับมาพบกับชุบแป้งทอล์ก
ไม่ได้ทำโคตรนานเลย
ใช่ครับ เทป อาจจะสุดท้ายแล้วก็ได้
คงใช่แล้วล่ะปะ
อ่าใช่ครับ
ครับ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าหลังจากที่รายการเราทำมาเท่าไหร่นะสามสิบห้าตอนเหรอ
อืม
อืม หรือประมาณเก้าเดือน
โห
นิดๆใช่
นานกว่าที่คิดเนาะ ถ้าเป็นคนเนี่ยท้องก็กำลังคลอดเลย
อ่ะกำลังคลอด
แต่เป็นเราเนี่ยแท้งพอดีเลย
ใช่
ครับ
จบชีวิตแล้วครับ
พี่หนุ่มพูดอะไรบ้างสิครับ
พูดไม่ออก
ไปกินแรงน้องๆ ก็ชุบแป้งทอดนะครับ วัฒนธรรมชุบแป้งทอดทางไทย พี บี เอส นะครับ ทำมาทั้งหมด สามสิบห้า ตอน ก็มาถึงวันนี้ครับ อาจจะต้องหยุดก่อนนะครับ
อืม
เพราะว่าก็ยังมีรายการคุณภาพอีกหลายรายการที่รอนำเสนอสู่คุณผู้ชม
พื้นที่ชีวิตน่ะเหรอ <laughs> มาแทนเวลาเดียวกันพอดีเลย
ก็จะมีอายุไปอีกแค่สามเดือนเท่านั้นเหมือนกันซึ่งจริงๆชุบแป้งทอดของเราเนี่ยก็ยังคงมีความหวังนะครับ
โอเค
ว่าเพราะเราก็ยังมีเรื่องราวหัวเรื่องหัวข้อต่างๆเนี่ยอีกเยอะเลยที่อยากทำ
อืม จริงๆมีคนถามมาเยอะว่าเฮ้ยจบแบบจบชีวิตเลยหรือว่าจบแบบกลับมาเจอกันใหม่
อืม
ไม่ไม่เราแค่พัก
อืม
อ
การออกอากาศ
อ่
เพราะ
ืม
า
ว่ารายการอย่างที่เราทำใช่ไหมคุณผู้ชมมันใช้เวลาในการทำค่อนข้างเยอะ จะให้ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ไหว เราก็อาจจะเสียชีวิตกันในขณะถ่ายทำได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะต้องมีช่วงพักบ้าง แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นซีซั่นแรกของปีหน้าที่เราจะได้กลับมา
อืม อืม
ก็คือประมาณเดือนมกราคม
พบกันใหม่
แต่ว่ายังไม่แน่นอนนะ
อืม
ใช่
ครับ
ครับ
ส่วนระหว่างนี้ถ้าคิดถึงกันก็สามารถดูชุบแป้งทอดชุบแป้งทอดและชุบแป้งทอล์กเนี่ยย้อนหลังได้ใน YouTube แล้วก็ทาง Facebook ซึ่งเราจะเอามารีรันกันทุกสัปดาห์เลย
ใช่ครับ ก็คือถ้าใครกดไลค์เพจ อ่า ชุบแป้งทอด ชื่อว่าอะไรนะ Deep Fry Culture หรือเปล่า
วัฒนธรรมชุบแป้งทอด Deep Fried Culture
ใน YouTube
อ่า ในอ่า
ใน
ใน Facebook นะครับ
Facebook และใน YouTube เหมือนกันเนี่ย
เราก็จะพยายามเอาคลิปเก่าๆเนี่ยมารีรันนะครับ เป็นระยะ ซึ่งจริงๆก็ดีนะครับ
อืม
เหมือนกับว่า เออ เฮ้ย ไม่มีอะไรดูก็มาเตือนให้ดูว่า เฮ้ย อาจจะมีตอนที่คุณผู้ชมยังไม่ได้ดู
ใช่ครับ หลังจากนี้เราจะไปทำอะไรกันต่อ
อ๋อ หลังจากนี้เนี่ย หนึ่งงานที่ต้องทำแน่ๆเลยคือ จริงๆเราก็ยังคิดหัวข้อนะครับเพื่อที่จะเอามาทำวัฒนธรรมชุบแป้งทอดในปีหน้า
ครับ
แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ความเข้มข้น แล้วก็สิ่งที่พยายามจะทำเลยคืออยากทำให้มันสนุกขึ้นอีกด้วยนะครับ
อืม
อืม นี่ก็เป็นโจทย์แรกที่อยากทำ
ก็มีคนเสนอหัวข้อมาในเพจ Facebook ของเราเนี่ยเยอะเลยนะ
อืม
ว่าอยากให้ทำเรื่องนั้น ละครไทยเรื่องการถกเถียงอะไรต่างๆ เยอะแยะเลย ก็อยากที่จะทำเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าขอเวลาไปเตรียมตัวก่อน
อืมใช่ครับ
ครับ
ว่าแต่ว่า สามสิบห้า ตอนที่ผ่านมาเนี่ย ประทับใจตอนไหนกันบ้างครับ
โอ้โห ยิ่งทำ ยิ่งเลือกยากนะครับ คือจริงๆตอนแรกๆเลยเนี่ย
ครับ พิตตี้ป่ะครับ
โอ้โห อันนี้ไม่พลาดอยู่แล้ว
<laughs>
วันนั้นวันนั้นไปเจอพวกผู้ใหญ่หลายท่าน ก็บอกว่าชอบตอนพริตตี้ที่สุดนะครับ ผมก็รู้ว่าผู้ชายเนี่ย ไม่ว่าวัยใดก็เหมือนกันหมด
ครับพี่หนุ่มชอบตอนไหนครับ
จริงๆแต่ละตอนมันก็มีคุณค่าอะไรของมันเนาะมีความสนุกของมันก็
อืม
ตอบแบบนางงามก็ต้องบอกว่าก็ชอบชอบทุกตอนนะครับ
อืม
ชอบไปหมดเลยชอบชอบบางอย่างในแต่ละตอนแต่ที่ชอบที่สุดเนี่ยในทุกตอนก็คือชอบแขกรับเชิญ
อ
อ
เพราะแต่ละ
ืม
ืม
คนที่มามาที่กรุณามาให้ความรู้กับเราต่างๆนานาเนี่ยมันทำให้โดยส่วนตัวเราได้เปิดโลกมากๆเลย
อืม
ใช่
อืม จริงครับ
ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณนะครับ คุณทีปกรณ์ล่ะครับชอบตอนไหนครับ
ครับ ก็ถ้าตอบแบบนางงามก็คงต้องตอบว่าชอบทุกตอนนะครับ
นี่ตอนนี้มงกุฎต้องเด้งตึ้งตึ้งตึ้งขึ้นมาบนหัวแล้ว
แต่ว่า
<laughs> เอาเอาตอนเอาตอนที่ตัวเองเป็นพิธีกรบ้างละกันก็ชอบชอบตอนติ่งนะเพราะว่ารู้สึกว่าทำให้ได้ไป
อืม
ทำรู้สึกว่าทำเยอะ
เห็นชีวิตจริงๆด้วยแล้วก็เหมือน เหมือนลง ลงเวลาไปกับตอนนี้เยอะแล้วก็อินด้วยอะไรเงี้ยฮะชอบชอบชอบ
อืม ครับ คือจริง
แต่ความจริงแล้วในฐานะคนเขียนบทนี่ชอบตอนตลาดนะครับ
อ๋
อืม
อืมเพราะว่าได้เขียนให้สองคนนี้มาปะทะกันแล้วคนก็ชอบถึงขนาดเอาไปจิ้นกันเลย
อ โอ้โหครับขนาดนั้น
จิ้นว่าเป็นแม่ค้า
<laughs>
<laughs> กับลูกค้าตบกัน
จริงๆผมชอบหลายตอนเหมือนกัน แล้วก็แต่จริงๆสิ่งหนึ่งเลยที่ที่ชอบมากนะครับ
อืม
คือผมรู้สึกว่า จริงๆตอนเราเริ่มทำวัฒนธรรมชุบแป้งทอดกันเนี่ย เราคุยว่าเราอยากให้มันเป็นรายการสารคดีที่มีวิธีการนำเสนอที่น่าสนใจด้วย
ครับ
คือในแต่ละตอนเนี่ยผมก็เชื่อว่าเนื้อหาแต่ละตอนมันต้องการวิธีนำเสนอที่มันไม่เหมือนกัน เช่นตอนติ่งเนี่ยผมก็ชอบมาก
อืม
เพราะรู้สึกว่าเป็นตอนที่ มันมีอารมณ์ของความเป็นติ่งเยอะอะ มันไม่ใช่แค่เนื้อหา เออเราได้เห็นความเป็นแฟนคลับ
ครับ
มีการวิ่งตามอะไรเงี้ย มันได้อารมณ์ดีนะครับ หรือว่าจริงๆอย่างตอนกาแฟก็ชอบเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นตอนที่ดูแล้วได้กลิ่นจริงๆ
อืม ครับ
นะครับ หรืออย่างพริตตี้นี่ก็ชอบ เพราะว่าเป็นตอนที่ตากล้องของเราเนี่ยขยันถ่ายมากนะครับ เราเลยได้ภาพสวยๆมาเยอะมาก
ดูแล้วได้กลิ่นไหม
อ่า
<laughs>
ครับ
จริงๆตอนแต่งงานคนเพศเดียวกันก็ก็ก็
ใช่ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ชอบมาก
อาทีอย่างนี้ทำไมไม่มีคนจิ้นบ้าง
จิ้นใคร
จิ้นพี่เอกกับพี่หนุ่มไงก็ไปแต่งงานกันมาไง
ไม่มีใครจิ้นเพราะว่าเขาพี่อายุเกินกว่าที่ใครจะจิ้นได้แล้ว
แต่ก็อยากรู้ว่าคุณผู้ชมชอบตอนไหนบ้างก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่โพสต์นี้ก็ได้หรือว่าที่
ใช่
YouTube เอ่อวิดีโอนี้ก็ได้
ครับผมคือจริงๆด้วยด้วยความที่เป็นคนดูและผู้ทำนะครับ
ครับ
<laughs> ผมว่าก็ เราก็อยากฟังนะครับว่า
อืม
แต่ละตอนที่ชอบชอบเพราะอะไรนะครับ แล้วก็จริงๆเอ้ยมีตอนไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกหรือว่ามีวิธีการนำเสนอที่มันน่าสนใจหรือเปล่า ตอนไหนชอบเนื้อหาอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากฟังจากคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเราจะได้เอามาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับ
ครับ จะได้กลับมาอย่างแข็งแกร่งมากขึ้น
ใช่ ซึ่งจริงมีสิ่งหนึ่งที่ถือเป็นข่าวดีมากๆสำหรับพวกเราเกิดขึ้นในเมื่อเดือนก่อน
ครับ คือหยดน้ำในกองไฟนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
คือวิชาแนะแมว
ไม่ใช่ครับ อ่ะ
พี่ไม่มี
ข่าวดีคืออะไรครับ
พี่พี่ไม่มี ไม่มีหนังสือออกช่วงนี้ไม่มีอะไรมาโฆษณา
อืม
ครับ ข่าวดีคือเราได้รางวัลสวกาศ
ไม่ใช
อืม
่
<laughs> เสาอากาศทองคำ
ทีวีโกทีวีโก
ทีวีโกโทรทัศน์ทองคำเป็นไงครับตอนนั้นโหไม่อยู่ไม่รู้ว่าบรรยากาศเป็นไงบ้าง
อวอร์ด
ยังไงบ้าง
เราก็ใส่ทักซิโดอย่างหรูนั่งแท็กซี่ครับนั่งแท็กซี่ <laughs> ดาราเขามากันอะไรนะมีรถมารับ
แล้วใส่ทักซิโดอย่างคับคับด้วยนะ
ลง
อืม
พี่ไม่ขับนะ
อ๋อครับอ่ะอ่ะ ครับ
ทำไมเหรอครับเหรอ
เปล่า ครับก็นิดหน่อย
ได้ข่าวว่าผอมลงแล้วนี่
ก็นิดหน่อย
รู้สึกไงบ้างครับที่รายการที่ทำได้รับรางวัล
จริงๆทำงานเขียนหนังสือมาประมาณยี่สิบปีนะครับ
อืม
ไม่เคยได้รางวัลเลยอะ
อืมดังนั้น
อืม
เคยเคย
นี่งานก็คุณภาพมาก
เนี่ยหลังจากวิดีโอนี้ออกไปรางวัลต่างๆก็จะประเคนมาที่พี่หนุ่ม
ไม่เคยเคยแต่เป็นกรรมการ แต่ว่าพอมาเป็นทำทีวีประมาณปีหนึ่งได้รางวัลแล้วอะ
อื
อื
ม
ม
เพราะฉะนั้นก็คือแสดงว่าทีมงานของเราเนี่ยเยี่ยม
อืมทีมงานที่เราพูดถึงอยู่นี่คือทีมงานที่ไม่ได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่ใช่นะครับ
ซึ่งเป็นคนที่มีคุณภาพมากอืม
จริงๆ
และที่เห็นหน้าอยู่เนี่ยไม่มีคุณภาพ
ไหนๆทำวิดีโอ บอกลาแล้วเนี่ย
ก็ดีใจนะครับ
จริงๆเราอยากให้เขาเห็นหน้าทีมงานกันบ้างไหมไม่
เออ
เออจริงครับ
เออ
ควรจะนะเอาอย่างนี้ไหมเราเล่นเกมไหมเราเอาหน้าทีมงานขึ้นแล้วให้ให้คนไปหา
อ่า ว่าชุบ
ว่าปรากฏตัวในช่วงไหนตอน
ออกชุบแป้งทอดตอนไหนบ้าง
อ๋
ไหนเออ
ใช่
อแล้วได้อะไรครับ
เออสนุกดีนะ
ได้หยดน้ำในกองไฟ
ได้เสื้อยืดชุบแป้งทอดไง เหลืออีกประมาณสามร้อยตัว
ใบไหมใบไหม
อันนี้เออโอ้มีหลายตอนมีหลายตอน
ใบไหมว่าตอนอะไรบ้าง เออ
ก็ไปดูกันเถอะ
กาแฟมีแน่ๆมีมีมี
มีใครใช่ไหม
อ่ามีใคร
ผีเนี่ยมีแน่เลยอ่
ผีมีครับ
อินสตา
า
อ่า
แกรม
อ่า
ใช่โอ้ออกหลายตอนคือจริงๆคนดูคนต่างๆที่อยู่ในรายการที่นึกว่าเป็นคนทั่วไปเป็นทีมงานหมด
ไม่ใช่ อันนั้นมีจรรยาบรรณไหมเนี่ย
ไปรถมงไปรถเมล์เนี่ยจริงๆ
เวลา Vox Pop เนี่ย
เอ็กซ์ตร้าแล้วงั้น
Vox Pop นี่จ้างมาหมดเลย
จ้างมาจ้างมาไม่เป็นความจริงเลย
เออ
ในที่งานทั้งหมดเป็นทีมงานของเรา
นะ
อืม
นั่นแหละครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นทีมงาน ฝ่ายข้อมูลนะครับซึ่งก็คือบริษัท
ครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์จริงๆเรามีเพจ
อืม
ของบริษัท ดี หนึ่งศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วย
อยู่ที่ facebook dot com slash อะไร
ใช่อะไรครับ
ดี วันโอวันเปอร์เซ็นต์
ดี หนึ่งศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะครับซึ่งเข้าไปคลิกได้เพราะว่า
O นี่เป็นตัว O เหรอฮะไม่ใช่ไม่ใช่ศูนย์
เป็นศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นบริษัทที่ถ้าคุณให้ตังเรามาหนึ่งร้อยบาทเราจะทำงานให้หนึ่งร้อยหนึ่งบาท
อ๋อหนึ่งศูนย์หนึ่ง โอเค ครับ
แค่นั้นนะ
แถมน้อยจัง
เพราะว่าเพราะว่าที่อยากให้ไปคลิกไลค์นะครับเพราะว่าจริงๆผลงานของบริษัท ดี หนึ่งศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่วัฒนธรรมชุบแป้งทอด
อ่า ครับเราทำเอ่อพิพิธภัณฑ์
นะครับ อ่า
มีหนังสือนะฮะ
ครับ
หยดน้ำในกองไฟ
ครับ
ครับ
ติ้ง
อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ของส่วนตัว
โอเคครับอ่ะแล้วก็ยังมีรายการซึ่งก็กำลังผลิตอยู่นะครับอีกอีกหลายรายการบางรายการนะครับก็ถ้าเกิดว่าคลิกไลค์ไว้ก็จะได้รู้ข่าวสารนะครับแล้วก็เผื่อว่าจะได้ติดตามกันแล้วก็ให้คำแนะนำกันได้
อ่า ครับ
ครับผม
มีคนบอ
ครับ
นะ
กว่า รายการของไทยพีบีเอสที่หยุดชอบไม่ได้กลับมาครับ
เขาไม่ได้ชอบนะ
เขาไม่ได้กลับเองนะ
มักจะมักจะไม่ได้กลับมา
อืมหลังจากที่ผมทึ่งกับ การขยำกระดาษของคุณจอร์จไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ไปก็ทำให้ต้องทึ่งอีกนะครับกับคำทำนายของอาจารย์พรชัยจากธรรมศาสตร์เพราะว่าผมถามไปว่าอาจารย์ครับช่วยดูดวงรายการให้หน่อยว่าจะยังไง
ครับ
ฉะนั้นผมพยากรณ์เลยว่ารายการของคุณเนี่ยน่าจะจบ นะฮะในเวลาไม่กี่ปีข้างหน้า ใครเป็นลูกน้องนี่ก็เตรียมหางานใหม่ทำได้แล้วนะครับ
หลังจากที่อาจารย์ทำนายไว้ไม่กี่เดือนเท่านั้นครับ คำพูดของอาจารย์ก็ดุจพระร่วงนะครับเป็นวาจาสิทธิ์
เป็นจริง
เราจะได้กลับมาไหมอาจารย์ไม่ได้บอก
อันนี้ไม่ได้ถามท่านอาจารย์ไว้นะครับก็เป็น
อืม
เรื่องของดาราศาสตร์นะครับ
ครับ
ถ้าดาวเคลื่อนตัวมาถูกตำแหน่งอีกครั้งเราจะได้พบกัน
โอ้ย
อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
แล้วสามารถทำอะไรได้ไหมไม่ทำอะไรไม่ได้เลย
นะ
ทำอะไรหมายถึงอะไร
ทำอะไรให้รายการกลับมาได้ไหม
จัดม็อบ
ครับ
ก็ถ้าอยากเห็นก็ก็ติดต่อไปทางช่องนะครับ
ใช่ ครับอ่าเมื่อกี้ที่แชมป์ถามว่าแล้วเสร็จจากชุบแป้งทอดแล้ว
ครับ
พวกเราจะมีรายการอะไรกันอีกหรือเปล่า
อืม
ซึ่งจริงอีกไม่นานเราคงจะได้ ได้ซึมซึมข่าวออกมานะครับว่าจะเป็นรายการอะไร
ก็เลยอยากให้กดไลค์เพจ The วันโอวันเปอร์เซ็นต์ ไว้ เพราะว่าถ้ามีจะได้รู้นะครับ
อืม ใช่ครับแต่ตอนนี้มีที่เราเตรียมรายการกันไว้ ที่คืบหน้าไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับหนึ่งรายการซึ่งผมคิดว่าเป็นรายการที่ที่ดูสนุกมาก
ครับ
เราก็ได้ทดลองถ่ายทำกันดูบ้างแล้วใบ้ให้ว่าเป็นรายการเกี่ยวกับ Facebook และโลกออนไลน์เนี่ยแหละครับ
ก็ไม่มีอะไรแล้วมีไหมมีอะไรอีกไหมฮะ
ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้น เราก็จะลาคุณผู้ชมไป
ด้วยบทเพลงจากพี่หนุ่ม
ครับ
น่าจะเป็นการลาครั้งสุดท้ายแต่ว่าไม่ท้ายสุดนะครับเพราะว่าปีหน้าเราอาจจะได้กลับมาพบกันใหม่นะครับ
อืมถ้าคุณผู้ชม
เมื่อดวงดาว
ดวงดาวเคลื่อนมาถูกตำแหน่งและถ้าคุณผู้ชมส่งจดหมายไปที่ไทยพีบีเอสมากพอ
ไปเราไปกันเถอะ
ครับ
ก่อนที่จะ อ่ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ครับ